ถ้าเกิดใครอยากจะบำรุงร่างกายควบคู่กับยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงหรือหยงหมิงให้ได้ผลดีมากขึ้น วันนี้ผมมีอีกหนึ่งตัวช่วยครับ เป็นคู่พระคู่นางเป็นเพื่อนพระเอกเพื่อนนางเอก ที่จะทำให้ยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงหยงหมิงเห็นผลได้เร็วมากขึ้น นั่นก็คือน้ำมันงาดำสกัดตราฮัสสันสินค้าของจอยคอยอีกหนึ่งสินค้าคุณภาพครับ สวัสดีครับ ผมบุรินทร์ จันทร์วิชัยนะฮะตัวแทนจำหน่ายยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงและสมุนไพรในเครือของจอนคอย วันนี้ผมอยากจะมาแนะนำสินค้าอีกตัวหนึ่งที่ผมรับประทานควบคู่กับหยงเหิงและหยงหมิงนะฮะซึ่งผมลองแล้วเนี่ยมันทำให้ร่างกายของเราเนี่ยรู้สึกตัวเบาขึ้นเยอะเลยนะครับนั่นก็คือน้ำมันงาดำสกัดเย็นนะครับเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นข่าวอยู่แล้วเนาะว่าน้ำมันงาดำเนี่ยมีสรรพคุณยังไงบ้างมีคุณสมบัติยังไงบ้าง อันนี้ผมไม่ต้องพูดถึงเนาะมันเป็นสมุนไพรแบบเลื่องชื่ออยู่แล้วนะครับทั้งสารเซซามินทั้งสารเซซาโมลินหรือสารเซซามอนนะครับสำหรับในตราฮัสสันของจอห์นคอยเนี่ยนอกจากสารตระกูลเซซามินแล้วเนี่ยยังมีโอเมก้า 3 6 วิตามิน A วิตามิน B และวิตามิน E มีทั้งแมกนีเซียมโพแทสเซียมฟอสฟอรัสสังกะสีโปรตีนกรดอะมิโนเยอะแยะมากมายเลยครับอันนี้ผมดูแบบคร่าวๆก่อนเนาะมีอย.เรียบร้อยนะครับมีเครื่องหมายฮาลาลด้วยสำหรับพี่น้องชาวมุสลิมสามารถจะรับประทานน้ำมันงาดำตราฮัสสันของจอห์นคอยได้นะครับ นี่ครับผมมีอะไรให้ดูอีกไหมตรงนี้ วิธีรับประทานนะครับในตรงนี้เขาเขียนว่าครั้งละ 1-2 แคปซูลเช้าเย็นพร้อมอาหาร นะครับเพราะมันเป็นน้ำมันจะได้ย่อยไปพร้อมกับอาหารเลยสำหรับตัวผมเองนะผมรับประทาน เช้า 2 เม็ดเย็น 2 เม็ดซึ่งน้ำมันงาดำเนี่ยจะช่วยในเรื่องของระบบข้อกระดูกต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นหมอนรองกระดูกหรือระบบกระดูกนอกจากตัวกระดูกแล้วเนี่ยยังช่วยบำรุงสมองอีกด้วยนะครับยับยั้งเซลล์ที่ทำงานผิดปกติ ฟื้นฟูตัวเองได้เร็วมากขึ้นช่วยชะล้างไขมันเลวเพิ่มพูนไขมันดีและยังช่วยระบบการไหลเวียนของเลือดได้ดีอีกด้วยสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปชมในเว็บไซต์ burinonline.net ได้เลยนะครับผมได้รวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่บอกได้เลยนะครับว่าใครที่รับประทานหยงเหิงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วผมจะแนะนำให้รับประทานควบคู่กับน้ำมันงาดำสกัดเย็นเพราะมันเป็นคู่พระคู่นางหรือเป็นเพื่อนพระเอกเพื่อนนางเอกเลยด้วยซ้ำไปนะครับงั้นเรามาเปิดกันเลยดีกว่าว่าน้ำมันงาดำสกัดเย็นยี่ห้อฮัสสันของจอห์นคอยเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะครับ เพื่อนๆถามมา มีกี่เม็ดกระปุกหนึ่ง มี60แคปซูลนะครับมี60เม็ดด้วยกันรับประทานได้ประมาณ ของผมเองนะผมรับประทานประมาณ15วันเพราะว่าผมรับประทานวันละ4เม็ดนะครับส่วนเพื่อนๆอยากจะรับประทานกี่เม็ดก็แล้วแต่แต่ผมแนะนำว่าช่วงแรกเนี่ยช่วงเดือนแรกเนี่ยผมแนะนำว่าให้รับประทานวันละ4เม็ดก็คือเช้า2เย็น2ควบคู่กับยงเหิงหรือยงหมิงก็ได้นะครับ กลิ่นของเขานะฮะ ก็จะเป็นกลิ่นหอมๆมันไม่ได้ฉุนขนาดนั้น เพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องคาวแน่เลย เคยกินน้ำมันตับปลาแล้วมันคาว อันนี้เป็นน้ำมันงาดำเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมกัดให้มันแตกในปากเลยดีกว่า แล้วมาดูกันว่ามันจะกลิ่นเป็นยังไงนะครับ แต่ตรงนี้กลิ่นหอมครับ กลิ่นหอมอ่อนๆนะฮะ อ่ะแล้วกัดกันเลยครับ กลิ่นของเขานะครับ มีความเป็นงาที่ไม่ได้คั่วฮะ มีกลิ่นออกแนวแบบ เขียวเขียวเบาๆอะไรเงี้ย ประมาณนั้นเลยนะครับ กลิ่นแบบไหน กินครั้งละ2เม็ดนะฮะ เนี่ย กัดให้แตกครับ ไม่คาวครับ ไม่คาว ขนาดเคี้ยวเนี่ย ผมยังไม่รู้สึกคาว ผมยังไม่รู้สึกแบบแย่เลยนะ แต่จริงๆอ่ะผมพอลากินอ่ะผมต้องกลืนเข้าไปนะ กลืนให้มันลงกระเพาะเลย อันนี้ผมเคี้ยวเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นภาพชัดเจนว่าน้ำมันงาดำตัวนี้เนี่ย ไม่มีอาการเหม็นเขียว ไม่มีอาการคาวหรือเลี่ยนที่เกิดจากน้ำมันงาไม่ครับไม่มีอาการแบบนั้น ก็ผมก็อยากให้เพื่อนๆลองเนาะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นนวัตกรรมที่ผ่านแลบผ่านอะไรเรียบร้อยแล้ว มีการ QC มีการตรวจสอบโอ้โหเยอะแยะมากมายครับ เข้าไปดูในเว็บไซต์ burinonline.net ของผมได้เลยนะครับ และนี่แหละครับคือน้ำมันงาสกัดเย็นตราฮัสสัน สมุนไพรในเครือของจอห์นคอยที่ผมแนะนำมากๆเลย ใครอยากจะสุขภาพดีทานควบคู่กับยงเหิงดูยงมิงทุกวันสุขภาพเพื่อนๆดีแน่นอนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะใครที่มีข้อมูลสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะฮะคอมเมนต์บอกใต้ล่างผมได้เลยใครอยากจะซื้อหานะเข้ามาในเว็บไซต์ burinonline.net ได้เลยนะครับการันตีของแท้จากจอห์นคอยแน่นอนนะครับถ้าเกิดเจอของปลอมในเว็บไซต์ผมยินดีคืนเงิน2เท่าเลยเพราะฉะนั้นสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะสวัสดีครับ